สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มสวีเดน ลูกครึ่งสวีเดนเกาหลีใต้ครับ จากแดนเมืองโสม กำเนิดเกิดที่แดนกิมจินะครับ VOLVO EC200D ครับ โอ้ จัดอยู่ข้างบนเลยครับ งานนี้ รถขุดขนาด 20 ตันครับ แต่จริงๆ แล้วน้ำหนักเขาอยู่ที่ 20 ตันกับ 300 กิโล ดูหลายๆ มุมครับ โอเค ขุดแล้วก็ดึงสโลปไปในตัวครับ ฝีมือครับ ฝีมือ โอ้ น้ำออกใสมากครับ 200D 4 สูบ เทอร์โบ common rail ครับ 123 กิโลวัตต์ คูณด้วย 1.341 รีดม้าได้ 167 ตัว พลังม้าเยอะครับ ช่วงล่างไบแท็ก 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 2 การ์ดข้างละตัว เฟรมบูมอาร์มเป็นสีเทาครับ บั้นท้ายเทา วอลโว่ ปลอดภัยที่วอลโว่ ว่าซานพี่น้องเอ้ย เดินทางจากแดนกิมจิ หรือว่าจากเมืองโสมเข้าสู่เมืองสยาม แล้วก็บุกเมืองบุรีรัมย์ครับ เสี่ยโสมไม่มีปัญหา เล่นสุดบูมเหมือนกันครับ นี่ขุดสองชั้นนะ บักเก็ต 0.80 ลูกบาศก์เมตรครับ 5 ฟัน โอ้ ยืนใกล้ๆ นี่อากาศร้อน ร้อนมากครับ เดี๋ยวขอวิ่งตามรถดำหน่อยพี่น้อง ตั้งรับด้วยฟุโซ FN 2524 หัวปลาดุกครับ จะมี FN 2524 อยู่สองคัน แล้วก็โชกุนอีกสองครับ เป็นสี่ เหลือเฟือครับ โชกุนขึ้นบ่อไปแล้ว ยังหล่อครับ เป็นหนุ่มสวีเดน ยังเปรี๊ยะเลย โอ้ ใช้เวลา 3 นาทีเกือบครึ่งนะครับ ในการขุดใส่ดั้ม ว่าบักเก็ตเขาไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็น่าจะเหมาะสมครับ ที่ว่าใช้งานได้ทน อยู่มุมนู้นก็ 210B ครับ บีบอย อายุอานาม 10 กว่าปีแล้ว อายุเยอะครับ รุ่นบีบอยนี่ ที่เทคโอเวอร์มาจากซัมซุง เดี๋ยววิ่งตามหัวปลาดุกนะน้อง 24 เอา สายแบกครับ สายแบกพี่น้อง อัดเต็มกล่องวิ่งปากบ่อไม่เป็นไรครับ โอ้ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ